สวัสดีครับนี่คือการเปรียบเทียบนะครับ เรา ทดสอบเมื่อกี้เราใช้มูเล่ ตัวนี้นะครับเป็น ขนาด4เซน ก็2นิ้ว เกือบ2นิ้วเนี่ย ใช้น้ำออกแรงดีครับแต่พอ ดันขึ้นที่สูงแล้วไม่มีแรงเลย นะครับ เราต้องใช้ขนาด1นิ้วครึ่งนะครับหรือ3เซน ดันขึ้นที่สูงแล้ว มีแรงนะครับแล้วก็มอเตอร์รอบจัด ถ้าเราใช้ตัวใหญ่นี่มอเตอร์รอบจะเล็กจะรอบจะช้า โหลดลงมาทำให้มอเตอร์ร้อนด้วยนะครับแล้วก็มัน ไม่ทนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นชุด250วัตต์นี่เราควรจะใช้แค่3เซนพอนะครับ เป็นมูเล่ขนาดนี้นะครับ3เซน ถ้า300วัตต์ขึ้นไปก็ใช้3เซนได้นะครับกรณีดันน้ำขึ้นที่สูงๆนะครับ ดันขึ้นไป15เมตร20เมตรนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้จะดันได้แค่ไม่เกิน10เมตรนะครับเพราะว่ามอเตอร์จะร้อนจัด นะครับ กรณีใช้300วัตต์350วัตต์นะครับ แต่ถ้า500วัตต์ขึ้นไปเราใช้มูเล่2นิ้วตัวนี้ได้นะครับ4เซนเนี่ย ครับตรงนี้ก็อธิบายให้ท่านเข้าใจไว้ นะครับสำหรับการใช้ มอเตอร์ให้พอเหมาะกับปั๊ม ชักขนาด1นิ้วนะครับ ครับตรงนี้เราก็ถ่ายทำคลิปสำหรับโซลาร์ปั๊มของเรานะครับ โดย JTS Center นะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาท่านที่ไม่สนใจก็ กด ผ่านเลยไปเลยนะครับ ท่านที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วแล้วก็ แสดงความเห็นก็กรุณากลับมาดูความเห็นของท่านอีกนะครับเพราะว่าเราตอบ คำถามท่านไปเรื่อยๆนะครับ ท่านที่สนใจก็คลิกดูที่ลิงก์นะครับ เข้าไปดูราคาแล้วก็ สั่งซื้อสินค้าได้นะครับสวัสดีครับ